大家好，我是莫老师มาถึงบทที่ 14 นะคะ 14 คือ ian uan และ uan ลงท้ายด้วย an หมดเลย ใช้วิธีการลากเสียงเหมือนเดิมนะ ตัว I อ่าน e an อ่านอ่าน ลากเสียงค่ะ e ไปอ่านกลายเป็น เอียน เอียน อเอียนอเอียน เอียนนะตัวต่อมาอู ไปอะไร ไป อ่านกลายเป็น อวน อวนนะอย่าลืมทำปากจูก่อนที่จะอ่านออกเสียงว่าวานกลายเป็นอวน อวนนะตัวสุดท้ายยูกับ อ่านกลายเป็นยูดังนั้นเราต้องอ่านออกเสียงสระอีแต่ทำปากจูใช่ไหมแล้วค่อยอ่านเป็นอ่านกลายเป็น เอือน เอือนนะก็คือปากจูก่อนแล้วค่อยพูดคำว่าเวียนนั่นเอง ดังนั้น3ตัวนี้ I A N เอียน อวน เอือน เราซื้อใช้3ข้อด้านหน้าแบบนี้แล้วกันนะเป็นตัวอย่างนะหากใคร จะอ่านตัวนี้ก็ได้นะถ้าอยากจะฝึกว่าเอ๊ะเราเข้าใจถูกไหมสามารถแอดไลน์เราซื้อนะแล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงมาให้เราซื้อฟังได้ค่ะโอเค ข้อที่1 Q กับ IAN ดังนั้นชี เอียน เชียนเสียงหนึ่ง เชียนเหมือนเดิม ปัว อี ปี ปี เชียน ปี ข้อที่2ซี อี ซี สี เฮ อวน ฮวน ดังนั้นข้อที่2เลยอ่านว่า喜欢喜欢และข้อสุดท้ายข้อที่3จำได้ไหมบทที่แล้วเราซื้อบอกว่า YU อยู่ติดกันเราต้องอ่านออกเสียงขออนุญาตขยับนิดนึง YU อยู่ติดกันเราต้องอ่านออกเสียง U ถูกไหมดังนั้นเราได้ U กับอะไร AN ใช่ไหมดังนั้น U AN ก็อ่านตรงนี้ กลายเป็น เวียนเสียงสอง เวียน เวียนอะไร ชี คำถามต่อมาแล้ว UAN ตรงนี้ต้องเป็น UAN ที่อ่านว่าวันหรือ UA หรือ UAN ที่อ่านว่าเวียน คำตอบคือเราต้องอ่านเวียนเพราะอะไร เพราะตัว U ด้านหลัง J Q X ตัว U อยู่ด้านตัวหลังตัว Q ต้องอ่านออกเสียง U ดังนั้นเราจะได้ Q บวกด้วย U A N เราเลยต้องอ่านว่าชีเวียนเชียนเสียงหนึ่งเชียนข้อที่3เลยอ่านว่าเหวียนอ้าวทำไมปากกาไม่ติดข้อที่3เลยอ่านว่าเหวียนเชียนเหวียนเชียนนะดังนั้นอ่านตามเราสื่อข้อ1ข้อ2ข้อ3ไปตามเราสื่อนะเชียนปี喜欢圆圈ได้ไหม好的，今天学到这，谢谢大家，再见。